านหรือยัง
เป็นมาเกือบสามสิบปีอะค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ คลอดลูกคนคนแรกค่ะ
ไมเกรนมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยก่อนที่จะเกิด การปวดศีรษะเนี่ยหลอดเลือดจะตีบตัวก่อน
ครับ
แล้วร่างกายก็จะ ปรับโดยหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว
อืม
ทีนี้พอหลอดเลือดขยายตัวนะตอนนั้นเริ่มปวดแล้ว
อ๋อ
นะฮะ
เป็นอย่างนั้นไหมครับของคุณวิริยา
ปวดจนกระทั่งอาเจียนนะคะ
โอ้โห นี่ถือว่ารุนแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วทำยังไงฮะถึงจะหายปวด
ก็ถ้าไม่มียากินก็ต้องปล่อยให้เขาปวด ยานี่แก้ปวดธรรมดา
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ค่ะ
นั่นก็เป็นอาการหนึ่งละอ่ะข้อเข่ามาก่อน
ออกก็
ที เอส สอง สูง
ข้อเข่ามาก่อน
ใช่ไหม
อือฮะ
ข้อเข่านี่เอ่อ ขาขวาเนี่ยค่ะเคยประสบอุบัติเหตุ
ครับ อืมฮึ
เอ่อ
รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ล้มจักรยานยนต์นะคะ
อ่าฮะ
ล้มแล้วก็มีกระดูกชิ้นหนึ่งมันแตกออกมา ก็เข้าเฝือกอยู่หนึ่งเดือน
ครับ
จากนั้นมันก็ไม่มีอาการพอมามีอาการตอนเรา อายุมากขึ้น
อ๋อพออายุมากขึ้นมันก็จะมีอาการเจ็บ
ค่ะ ค่ะ มีมีเสียงเวลาขึ้นลงบันไดแล้วก็มีอาการเจ็บ
อืม อือฮึอ่ะเสร็จแล้วก็เลยทานบิมสูตรสีเขียว
เขียวด้วยแล้วก็สีชมพูด้วยค่ะ
อุ้ย
ก็ตอบ เรื่องข้อเข่าด้วย
อ่า
จากไมเกรน สู่สีเขียวอยู่
อยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะ
สบายมากเลยอ่าหายดีเลย
ไปแล้วค่ะ
ไม่กลับมาปวดอีกเลยเหรอฮะ
<laughs> ไม่กลับมาเลยค่ะ
ส่วนข้อเข่าดีขึ้นไหมครับ
ข้อเข่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ว่า
อือฮึ
จะจะ เอ่อมีเสียวๆนิดหน่อย
บ้าง
บ้างเป็นบ้าง
เออ
ตรงนี้ต้องขยายความนิดนึง
ครับ
คือสีชมพูเนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วทำให้อาการที่ผิดปกติ
อืม
ที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี่มันลดลง พอพอเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลทำให้การอักเสบนั้นหายไปแล้ว
ครับ
เราไม่อยากให้มันกดต่อ
อืม
เราก็ให้ปรับซะปรับเป็นสีเขียว
อืม
มันก็ยังสร้างอะไรแต่อะไรที่ดีให้กับร่างกายภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วขณะเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วย ถ้าเราไม่แน่ใจสีเขียวเช้าชมพูเย็น
อ่ะอย่างนี้ได้
ครับ
อ่าสีเขียวเช้าเป็นชมพูเย็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณวิทยาครับ
ขอบคุณค่ะ
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้าง ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว มันมันลำบากมากอะ
ครับ
ตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลเช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ข้างละ
ข้างละตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ยผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
ม สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้แล้วอย่างนี้ผมสบายไหมผมสบาย
โอ้
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะนอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป